ใครมีปัญหาภาพใน Google Map ไม่ตรงบ้างไหมครับ มีหลายคนที่ทำธุรกิจบ่นให้ฟังนะครับ ว่าหลังจากที่เปิดร้านใหม่ทำร้านใหม่แล้ว แต่ภาพในแผนที่ Google Map ก็ยังเก่าเหมือนเดิม วันนี้เรามีวิธีแก้ไขนะครับ โดยการอัพรูป สามร้อยหกสิบ องศาใหม่ขึ้นไป สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำนะครับ วิธีการอัพภาพ สามร้อยหกสิบ องศาลงบน Google Map นั่นเองครับ ก่อนอื่นเราไปยังสถานที่ที่เราต้องการก่อนนะครับ ในตัวอย่างนี้ผมเลือกที่ Quarry House นะครับ ที่เขางูราชบุรี เราเลื่อนไปตรงเมนู Street View นะครับ และภาพ สามร้อยหกสิบ องศา จะเห็นได้ว่าเป็นภาพที่เก่ามากๆนะครับ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยทำเลตรงนี้สถานที่ตรงนี้เขาเป็นคาเฟ่ใหม่เรียบร้อยแล้วเนี่ยครับ หมุนดูจะเห็นว่าเป็นป่ารกๆเลยนะครับ ติดเขางู ซึ่งเรามาดูกันนะครับว่าวันที่ที่ Street View หรือว่ารถของ Google เนี่ยเขามาถ่ายเอาไว้นะครับ ตั้งแต่เมื่อไหร่ เดี๋ยวผมลองดู มันจะอยู่มุมด้านขวานะครับ อันนี้ครับ เห็นไหมครับ ประมาณเดือนเมษายนปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ ประมาณปีที่แล้วนะครับ ก็คือครั้งสุดท้ายที่รถ Street View เขาวิ่งมาเนี่ยคือปีที่แล้วนั่นเอง เดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยน Street View นะครับ อ่า เรียกว่าเพิ่มดีกว่า อุปกรณ์ที่ใช้จะเป็น Insta เอ็กซ์ สาม นะครับ ตัวนี้ ตัวนี้เลย แล้วเราก็ต้องมีแอปพลิเคชันนะครับ อยู่ในมือถือโหลดมาเลยนะครับ จากนั้นเมื่อเราถ่ายเสร็จแล้วเราก็มาเลือกภาพที่เราต้องการนะครับ เลือกได้แล้วนะครับ ลองหมุนๆดูโอเคนะครับ จากนั้นเรากดส่งออกได้เลยครับ เลือกแบบ สามร้อยหกสิบ องศานะครับ อ่า แล้วก็เซฟไว้ในเครื่องเราเองครับ ต่อมาผมจะใช้แอป Gothru นะครับ Street Editor เข้าแอปแล้วพิมพ์สถานที่ที่เราต้องการนะครับ เมื่อกี้นี้ผมเลือกเป็น Quarry House นะครับ ก็พิมพ์ลงไปครับ โอเคครับ ตอนนี้สถานที่ขึ้นมาแล้วนะครับ เราเลือกสถานที่เลยครับ กดที่ปุ่มสีน้ำเงินด้านขวานะครับ หลังจากนั้นเรากด Add Panorama ตรงมุมขวาล่างนะครับ แล้วไปที่โฟลเดอร์ในเครื่องโทรศัพท์มือถือของเรานะครับ เลือกภาพที่เราต้องการนะครับ แล้วก็รอสักครู่หนึ่งครับ ให้ภาพอัปโหลดขึ้นไปนะครับ หลังจากภาพอัปโหลดขึ้นไปเรียบร้อยนะครับ ให้สังเกตปุ่มซ้ายล่างครับ กดอัปโหลดทัวร์ได้เลยครับ ซึ่งในขั้นตอนนี้นะครับ จะเป็นการอัปโหลดภาพ สามร้อยหกสิบ ขององศาของเรานะครับ ขึ้นไปบน Gothru ก่อนนะครับ ยังไม่ลง Google Map นะครับเมื่อภาพอัปโหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ขั้นตอนต่อไปคือเราเข้าไปที่เว็บไซต์นะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท gothru นี่ครับ ภาพก็จะปรากฏขึ้นมาตามสถานที่แบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปเลือกสถานที่ที่เราเพิ่งอัปโหลดภาพเข้าไปนะครับ แล้วก็กดปุ่มนี้ครับ Google ครับ เป็นการเผยแพร่ภาพนี้นะครับ ลงบน Google Map และจะมีปุ่มขึ้นมานะครับ ให้กดเผยแพร่ภาพนี้ของเรานะครับ ไปที่ Google Street View กดได้เลยนะครับ แล้วรอแป๊บหนึ่ง ระบบก็จะทำการประมวลผลนะครับ เพื่อทำการอัปโหลดภาพ สามร้อยหกสิบ องศาของเราขึ้นไป ซึ่งในขั้นตอนนี้เนี่ยใช้เวลาสักพักหนึ่งเลยนะครับ เมื่อการอัปโหลดสำเร็จนะครับ จะมีอีเมลแจ้งมานะครับ ก็เข้าไปดูอีกครั้งนะครับ ตอนนี้ผมกลับเข้ามาแล้วก็ refresh ที่ หน้าจอของ Google Map นะครับ ก็จะเห็นได้ว่าภาพที่เราถ่ายและอัปโหลดขึ้นไปเมื่อสักครู่เนี่ยได้ปรากฏแล้วนะครับ ในเมนูภาพ สามร้อยหกสิบ องศานะครับ ใน Google Map ยังไงถ้าใครมีวิธีอื่นที่ดีกว่านี้นะครับ ก็สามารถแนะนำกันได้ครับ อ๋อลืมบอกว่ามีอีกหนึ่งวิธีนะครับ ยังสามารถอัปโหลดได้ผ่านตัว แอปพลิเคชันบน พี ซี เดี๋ยวไว้รอบหน้าเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาทำให้ดูอีกครั้งนึงนะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม